กะสบายดีเนาะสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับข้าวสาลาคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะข้าวก็สิมากินก้อยพันปลาเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามื้อเช้านี้เราไปใส่หมองมาเนาะไปยามหมองก็บ่ได้ถ่ายให้บ่ได้อัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซ้ำเนาะก็เลยลืมไปเนาะว่าบ่ได้อัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
วันนี้ก็เป็นอาทิตย์บ่
มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะทุกคนเนาะก็เป็นวันหยุดเนาะข้าวก็ได้
วันอาทิตย์เนาะ
ไปยามหมองมาก็ไล่ปลามาเนาะปลานิลก็ได้มาเฮ็ดก้อยพันธุ์ให้ทุกคนเบิ่งเนาะก้อยพันธุ์กินจังซี้เนาะ
กับพี่ชาย
ข้าวกันไปใส่กับบ่าวสอนเนาะมื้อเช้านี้เนาะไปยามหมองมาก็ได้มาเฮ็ดก้อยพันปลากินเนาะ
นี่พี่น้อง คำยังไง
<laughs> เอาเราก็มากินกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บเนาะเออ
ผักค่ะ
แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บขาวเห็ดแซ่บ
ผักเขาก็ ผักเขาก็เก็บเอาในแถวนี้เนาะทุกคนเนาะแต่ว่า เขาปลูกไว้เนาะ
อืมเจ้ากูได้ควายปลูก
<laughs> เขาปลูกไว้เนาะ
ควายปลูกให้เดือด
เขาก็ได้เก็บเอา
คล้ายๆว่ากับปลูกน้อมเจ้าของกับปลูกให้เดือดเนี่ยเขามาให้เดือด มันใจเกิดพยังโปรจักหรอ
<laughs> ผักผักอันนั้น ใบชะพูบ่
ถ้าไปใส่หม้อมังเสาร์ดอก
ใบชะพูเออไปใส่มาซะ
เนาะ ไปใส่หม้อมังเสาร์พี่น้องเออได้ไปแต่ปานนี้โตง่ายหนึ่งไว้ไทยเบิ้งนี่ดอกย้ำนึงเขาจะพยายาม ยามเจ้าขาวแล้วติดไทยมาเบิ้งเด้อ
ตอนเที่ยงเนาะเราสิไปยามเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
เสียไปดี ผมอยากเห็นหนากันหรอกผมบ่รอ หาคนกี่หลายบ่อยากเห็นนะ
คนที่ได้เนาะบ่ต้องเข้ากล้องเนาะ
พี่น้องก็กี่บอลนี่เบิ้งนี่บอลเนี่ยเอ้ยนี่บอลตอนป่าปลาดิบนั่นเนี่ยเขาจะใส่บงหน้าไว้แล้ว สักคราวเผ็ดเสียบดี อาหารปวด เนื้อกินคำใหญ่ไม่ยิ่งกินคำใหญ่จ้ะเนาะ อืม
เอามือบังไว้แล้วว่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเห็นคำใหญ่นะ เขากินข้าวคำใหญ่
กินข้ามตกแขน
อืมบอกเกิน
นี่นี่พี่น้องน้ำมาตบมือเรียนผมจะว่าป่า นี่วันอาทิตย์เนาะหยุดก็เริ่ม ไม่ได้กินไปใส่หม้อเนาะไม่ดอก
ไปเนาะ
ไปกินมันที่เขา เขาอ่อนหอด
ส่วนนี้เขาก็บ่ได้เล่า เล่าเรื่องให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะ ว่า เขาก็บ่ค่อยมีเวลาแหน่เนาะ ก็ คิดหยังบ่ค่อยออกแหน่เนาะก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะบ่ได้เล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟัง มื้อนี้เราก็ได้มาเฮ็ดก้อยพันธุ์กินเนาะก็เลย มาเอาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ
อันนี้จะหนวดพ่อแหละ เขาน้ำต่ออีกกว่าพันแสบเนาะ
อืม
อากาศมันเย็นเด้ แต่เฮ็ดกระแสบนอน
พันปลานิล ปลาสดๆเนาะพี่น้องมันก็ได้แซ่บ
ดินแนวแนวแนวเขาว่าจะงูถึงหม้อ
แมว บ่มาดอก
เอาแมว แมว กิน เจ้าขาวมันเลี้ยงแมว สามตัว
ตัวนึงก็บ่หาเอาสองตัว ตัวใหญ่
มันมันมากวนมันต้องมาดอกมันคิดว่าอาหารแต่ มากกับกวน แสบ กินอยู่บ้านก็คือแสบเนาะ แต่มันมีครบเลย
ถ้าบ้านนอกเราเนี่ย เขาก็สิเอาปลาเพี้ยเนาะถ้าว่าคนลาวก็สิรู้เนาะปลาเพี้ยคนไทยบ่รู้ว่าเขาเอิ้นอิหยังเนาะ
แล้วกินข้าวสาดแท้
คนกินสาเนาะ เจ้าก็อยากกินไวเด้ติล่ะ กินบ่ทันเจ้าเด้อ
แสบมาก
มาอยู่ไทยก็กับข้าวไทยก็บ่ค่อยได้กินดอกเนาะพี่น้อง กินกับข้าวลาวเนาะ ถึงสิมาอยู่ไทยแต่ก็กินกับข้าวลาวคือเก่าเนาะ
น้ำมันต้มหอด สดไม่แห้งแต่มันต้มมันหอด แซ่บ ก็ใครก็กินหมูเป็นให้แล้ว
คนไทยบ่รู้ว่าเขาเอิ้นอิหยัง
นี่หมูเป็นเหรอ
คล้ายๆคือ แป๊ะซะเนาะ แป๊ะซะคนไทยเนาะ แต่เขาอาจสิเอาเอาไก่เอาหมูเฮ็ด
เขาเบิ่งเขาเบิ่งมือขึ้นเนี่ยเบิ่งแตงโมน่ะเขาว่ากะออกจากห้องขยะครับในห้องน้ำเขาว่ากะโคตรเหี่ยวอะเบิ่งแล้วก็ขยะขึ้นขยะ
มึงพาแตงโมพี่น้องเอ้ยมื้อคืนนี้ ปวดเหี่ยวก็บ่กล้าออกมาเหี่ยว ย้านแรง
เดี๋ยวบ่าวเขากินเขาอยู่เขากินเขาบ่แซ่บ
<laughs> ความใหญ่ก็
เออตายเถิงจ้ะ เบิ่งเบิ่งบ่เบื่อบ่
ให้เพิ่นบ่เบื่อดอก เบื่อเบิ่งกันเฮิงแล้วก็คือบ่เบื่อหรอกเนาะ
แต่ว่ามองก็ถือบ่บัดนี้
เบื่อแล้ว ตอนเที่ยงพยายามนะ
เอาเที่ยงบ่ได้ไปอยาก
เออมึงสอบเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยว มาไปยามอีก เราใหญ่แม่นบ่ทันถือเนาะพี่น้อง
เป็นบ่อปลานิลขนาดบ่อเก่าละ
แม่น
เขาบ่เลี้ยงปลาแล้วมันมีลูกปลานิลลงเรือเลยล่ะมันก็ยังเรือหลายอยู่เนาะ
คนไทย
ตัวเป็นโลบ่ล่ะ
คนไทยเพิ่นก็ใจดีเนาะทุกคนเนาะ
ใจดีแล้วมันให้เอาไปใส่หม้อเขาก็ได้กิน
เพิ่นให้เราไปใส่ ไปใส่มากินแบบ กินซื่อๆเนาะพี่น้องแบบว่าเพิ่นบ่ได้หวงเนาะ
อาจจะไปซื้อเอาเนี่ยว่าเบิดหลายแล้วเนี่ยอาจจะไปซื้อเอา
เพิ่นบ่หวงเนาะเพราะว่าเป็นบ่อที่ว่า เขาถิ้มแล้วเนาะ แล้วก็เด้
บ่เขาเลี้ยงปลา
เอาไปใส่เอา คนไทยเพิ่นก็ใจดีเนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็แหงงอๆ
ไอ้มันกินได้มันได้มันก็ยังบ่อิ่มเลย
กินได้ว่าอาหารก็ดี
อ้าว อืม ว่าปลาของข่อยอ่ะ นี่หัวปลา มาหัวปลา เอาไปนี้ เสียกัน ปลาเขาบ่ได้เลี้ยงมันอยู่น้ำบ่อมันกินหยังก็ได้เบิดนี่มันบ่ได้กินพวกอาหารในป่า พอบ่อล้างเขาถิ่มมาแตะเฮิงอะเนาะ เดี๋ยวผมจะกินหัวมันเพราะว่ามันเขาบ่ได้เลี้ยงเขาบ่ได้เลี้ยงเดียว
กินหัวปี
แต่ว่าเขาบ่ได้ ให้ว่าอาหารน่ะเขาบ่ได้ให้เนี่ยแบบสกปรก
มีแต่หญ้าขึ้นเนาะเต็มบ่อเลย
มันก็ได้กินหัวสบาย
ก็สิเป็นจั่งนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าใครที่เข้ามาเบิ่งเดี๋ยวเนาะก็ขอกดติดตามเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเนาะ ขอให้เขามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้แล้วค่ะก็จะไปก่อนแล้วทุกคนบ๊ายบาย